เมื่อหลายวันก่อนตอนที่ฝนตกถล่มหนักๆเนี่ย พญาจันทคุปเนี่ย พญาจันทคุปต์นาคราชที่เป็นนาคประจำองค์พระพิฆเนศเนี่ยมาเข้าฝัน พญาจันทคุปต์มาเข้าฝัน เอคิดว่าเราพญานาคเนี่ยเขาก็คง ไม่อยากจะมาเข้าฝันเอเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เอชอบขอหวย องค์พญาเพชรภัทรนาคราชหรือชื่อจริงเนี่ยท่านสาลีวหารน่ะ ท่านสาลีเนี่ยเกลียดคนเล่นพนัน เอเล่นแค่หวยนะเอไม่เล่นพนันออนไลน์นะ เอเล่นแค่หวยรัฐบาลเอเล่นแค่หวยไทยหวยลาวหวยฮานอย หวยมาเลเซีย หวยยูโรไม่เคยเล่นเลยเล่นแค่หวยไทยแค่นี้แม่งก็หมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คือ เวลาพญานาคมาเข้าฝันเอ๋เอ๋จะชอบขอหวยแล้วตัวท่านเพชรเนี่ยเขาก็ด่าเอ๋หลายครั้งด่าแสบๆด้วยท่านก็เคยพูดว่าถ้าเจ้ายังไม่เลิกกับเรื่องพวกนี้นะข้าจะไม่สนใจแล้วท่านก็เคยถามว่า คือท่านเบื่อที่จะด่าเราแล้วมั้งเพราะว่าท่านด่ามาเยอะอะตั้งแต่เมื่อ20ปีที่แล้วนะที่ว่าท่านมาเข้าฝันแล้วด่าเราอะบอกว่าให้เลิกเล่นหวยเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยท่านเพชรน่ะมาเข้าฝันเอแล้วท่านบอกว่าการพนันคือประตูสู่นรกแล้วก็บ่นบ่นบ่นแล้วก็ไปเราก็งงอ่ะ เฮ้ยเราก็งงอะไรวะคือจริงๆอ่ะตัวพญาเพชรภัทรเนี่ยท่านเกลียดคนเล่นการพนันมากท่านอ่ะเคยมาเข้าฝันบอกเอนะว่าการพนันทุกประเภทเนี่ยท่านเกลียดหมด การพนันทุกประเภทท่านเกลียดหมดทีเนี้ยหลังจากที่เอทำความรู้จักท่านมาหลายปีเอถึงรู้ว่า ท่านเพชรน่ะมีน้องชายหลายคน แต่มีน้องชายอยู่2คนที่เป็นนาคาธิบดีท่านเพชรมีน้องชายต่างแม่อยู่2คนที่เป็นนาคาธิบดี ก่อนอื่นเลยนะพญาอนันตนาคราชเนี่ยท่านน่ะมีนางสนมมาเยอะ แต่จะมีอัครเทวีอยู่2คนนั่นก็คือพระนางอุสากับพระนางอมินีพระนางอุสาจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า ชิราสกานาแปลว่าทะเลน้ำนม ส่วนพระนางอมินีจะมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า วิมาลาเดวีแปลว่าดอกบัว พญาอนันตนาคราชจะมีชื่อเรียกเนี่ย18ชื่อในส่วนของมหาเทพเนี่ยจะมีชื่อเรียกเนี่ย เป็นร้อยอย่างพระแม่ลักษมีก็อะไรชนทิชาแล้วก็ วิมาลานี่ก็ใช่พระแม่อุมานี่ก็มีชื่อเรียกเยอะ พระแม่อุมามีชื่อจริงว่า ปราวตี อุมาเนี่ยเป็นคำที่พระศิวะเรียก อุมา อุมา อุมาแปลว่ากลับมากลับมา ปราวตีคือเป็นชื่อที่ท้าวหิมวันน่ะตั้งให้ตอนที่ท่านเกิด แล้วก็พระแม่อุมาก็จะมีชื่อเดิมก็คือนางสตี นางสตี ก็เพื่อพูดถ้าพูดเรื่องมหาเทพนี่ยาว แนะนำนะไปดูหนังแขกไปซื้อ แต่เอ๋จะบอกว่าดูใน YouTube ก็ได้ ใน YouTube หนังแขกเยอะมาก แล้วเอ๋ดูจนตาลายไปหมดแล้ว ดูจนขี้เกียจจะดู คือเอ๋ชอบอะผู้ชายอินเดีย หล่อดี แขกดำก็หล่อนะ แขกขาวก็หล่อ คือคนอินเดียที่เป็นแขกขาวเลยเนี่ยก็จะเหมือนฝรั่งอะคือเอ๋ว่าคนอินเดียหล่อนะ เหมือนหน้าตาเหมือนพวกอาหรับ เพราะว่าเขาเชื้อสายเดียวกัน ทีเนี้ยเรื่องพญาจันทคุปเนี่ยคือเอ๋จะบอกให้นะ เอ๋ก็ไม่รู้ว่าเขาอะนิสัยเหมือนพี่ชายไหม คือท่านเพชรน่ะมีน้องชายอยู่สองคนที่เป็นนาคาธิบดี คนแรกก็คือสาลีวัฒน์ซึ่งเป็นบุตรของพระนางอมินี คนที่สองก็คือจันทคุปนาคราช จันทคุปนาคราชเนี่ยก็เป็น เนี่ย เป็นนาคฟ้า จันทคุปเนี่ยเป็นนาคฟ้าสีน้ำทะเล เป็นนาคทะเลอันดามัน พญาจันทคุปเนี่ยเป็นนาค สีฟ้าน้ำทะเล สาลีวหารเนี่ย เป็นพญานาคขาวท้องทอง พี่สาวอ่ะ ลูกคนแรกของพญาอนันตะคือ สุโรจนา สุโรจนาเป็นนาคสีทองท้องขาว และท่านเคยมาเข้าฝันเอ๋นะ พระนางกัตทะลุ คือเอ๋มีพญานาคมาเข้าฝันบ่อย ตอนหลังๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมาเข้าฝันเอ๋ เพราะว่าเราชอบขอหวย พญายสมันมาเข้าฝันเอ๋ เอ๋ก็ขอหวยนะ ท่านก็หัวเราะ แต่ท่านก็ให้นะ แล้วก็ หลังๆพญานาคจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับเอ๋เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเขามาเข้าฝันเอ๋ เอ๋จะขอแต่หวย ช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็เลยจะหายไป แต่ท่านเพชรเนี่ยยังมาเข้าฝันเอ๋อยู่ตลอด แต่ว่าท่านเคยด่าเราเรื่องพวกนี้ เราก็เลยจะไม่ขอ เพราะว่าท่านด่าเอ๋เรื่องพวกนี้เยอะ ท่านเคยพูดนะว่าโง่ขาดทุน แล้วก็บางครั้งก็พูดว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ครั้งล่าสุดเนี่ยท่านพูดว่าอะไรรู้ไหมท่านบอกว่าเจ้าขอในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นท่านเคยพูดนะว่าชาตินี้เจ้าไม่ได้ลำบากอะไรเลย อาหารการกินกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์เจ้าจะเอาเงินไปทำอะไร ชาตินี้เจ้าไม่ได้ลำบากอะไรเลย มีเงินกินมีเงินใช้ รู้ไหมว่าสิ่งที่ขอเนี่ยมันเปลืองบุญ แล้วก็เมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ย แผงขายหวยข้างบ้านมันมีรางวัลที่หนึ่งโผล่ แต่ คนใครซื้อไปก็ไม่รู้ คือของแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องดวงอ่ะคนจนๆอยู่ดีๆถูกหวยได้18ล้าน12ล้านคนเก็บขยะ คนเข็นผักถูกหวย6ล้านอะไรเงี้ย พญานาคไม่ค่อยเข้าใจมนุษย์หรอกเพราะว่าตัวพญาเพชรภัทรเนี่ยท่านเคยบ่นนะท่านบอกว่าไอ้พวกมนุษย์เนี่ยทำกูซวย ไอ้พวกมนุษย์ทำกูซวย อยู่ดีๆมาบอกว่ากูเป็นอยู่ดีๆมาบอกว่ากูเป็นพระโสดาบันมาหากูอวตารได้ แล้วท่านเป็นคนชอบดื่มเหล้าจริงๆเอ๋ว่าพญานาคเนี่ยมีความคล้ายมนุษย์และน่าจะเป็นไปได้ว่า สามารถใช้เหล้าไหว้ได้ในความรู้สึกเอ๋นะ ในความรู้สึกเอ๋เอ๋คิดว่าถวายน้ำแดงถวายเป๊ปซี่หรือถวายเหล้า ก็ได้เพราะว่ามนุษย์ถวายอะไรท่านก็รับหมดแหละแต่ว่า ท่านเพชรเนี่ยคือท่านนิสัยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นท่านเป็นคนดุ ก็คือว่าน้องชายที่เป็นนาคาธิบดีของท่านเพชรมี2คนน่ะสาลีวัฒน์กับ จันทคุป สาลีวัฒน์กับจันทคุปเนี่ยเป็นบุตรของพระนางอมินีกับพญาอนันตนาคราชหรือเสสะ อธิเสสะ จะเรียกอธิเสสะก็ได้จะเรียกอนันตะก็ได้ จะเรียกนาก้าไซยานายก็ได้ คำว่านาก้าลักษมีจะใช้เรียกพระนางอมินีกับพระนางอุสาพระนางอมินีเป็นนาคฟ้าพระนางอมินีเป็นนาคฟ้าสีน้ำทะเลพระนางอุสาเป็นนาคทองพญาอนันตนาคราชเป็นนาคขาว พญาวาสุกีเป็น Pearl White สีขาวไข่มุก คือเอ๋ทำคลิปพูดเรื่องนี้ไปเยอะนะท่านใดที่สนใจ เรื่องพวกนี้ ก็เข้าไปที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจเรื่องพวกนี้ก็เข้าไปที่ใต้คลิป ในความรู้สึกเอ๋อะเอ๋คิดว่าท่านเพชร กับน้องชายอะ ไม่ชอบหวย ไม่ชอบ แนวโน้มน่าจะไม่ชอบ เอ๋คิดว่าพญานาคที่มาเข้าฝันเอ๋อะก็น่าจะเป็นตัวจริงนะ เอ๋คิดว่าพญานาคที่มาเข้าฝันเอ๋อะท่านอะเป็นตัวจริง เพราะว่าคือตอนที่เอ๋อะขอหวยพญาจันทคุปเนี่ยท่านแปลงร่างเป็นพญานาคสีฟ้า ท่านบอกว่าให้มาลูบเกล็ดท่านขูดหาเลข ทีเนี้ยเอ๋ก็ไปขูดเลขนะเอ๋ก็เอามืออะใช้มือเนี่ยแหละลูบลูบลูบ ใช้มือลูบลูบลูบครั้งแรกเนี่ยมันได้2 4 4 YT เฮ้ย อะไรกันหวย3ตัวบนมันจะออก244เหรอ เราก็แบบ ไม่แน่ใจ ทีเนี้ยเราขอเลขท้าย2ตัวนะอ่ะรูป ได้20เอนั่งคิดอยู่ เอนั่งคิดเรื่องนี้อยู่ประมาณ2วันนะ เอไม่ได้สงสัยเรื่อง244นะ เอสงสัย YT เนี่ยมันคืออะไร และเอก็มานั่งดูเว็บตัวเองอะ เฮ้ย youtube.com/owow2244 YT ก็มาจากคำว่า YouTube YT อ่ะมันมาจากคำว่า YouTube โอเว้า2244 นี่ไง2244 ก็แปลได้ว่าพญาจันทคุปเนี่ยท่านไม่ชอบคนเล่นหวย ท่านก็เลยแกล้งเราเล่น เหมือนเจ้าอ่ะมันบ้า ท่านอาจจะมองว่าคนไทยบ้าก็ได้นะ ทำไมต้องไปขูดหาเลขกับต้นไม้ อะไรอย่างเงี้ย ท่านอาจจะมองว่า ตลกติงต้องก็ได้นะ ท่านอาจจะไม่ชอบคนเล่นหวยอ่ะ ท่านก็เลยแกล้งเราเล่น ถ้าถามความรู้สึกเอว่าคนที่มาตัวจริง เอได้ยินเสียงท่านอะ ตอนตื่น เอได้ยินเสียงท่านอะตอนตื่น แล้วท่านอาจจะเหมือนกับพญายสมันอะเพราะว่า พญายสมันเนี่ยท่านอะคุยกับเอนานมาก แต่ว่าพอเราจะตื่นเนี่ยท่านน่ะลบความทรงจำแล้วพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะจำได้ว่าท่านพูดเรื่อง แผ่นดินไหว ซึ่งเรื่องนี้เอทำเป็นคลิปพูดก่อนที่จะมีแผ่นดินไหวนะ พญายสมันน่ะอยู่ดีๆท่านก็พูดเรื่องแผ่นดินไหว ตอนนั้นน่ะเอคิดว่าเดือนหน้า เอในใจเอคิดว่าเดือนหน้ามันจะมีแผ่นดินไหวใหญ่ในเขมร ปรากฏว่าผ่านไป7วันเนี่ย มีผ่านไปประมาณ 7-8 วันเนี่ยแหละ มันมีแผ่นดินไหว เกิดขึ้นที่พิษณุโลกประเทศไทย ไหวประมาณ 4.1 ถึง 4.2